สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 7 นะคะ กันยายน 2568 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนแล้วนะคะ พี่น้องคะนะคะเร็วมากๆเลยเนาะใครที่นะคะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรอยู่ก็แก้ไปนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะอย่าไปเครียดกับมันนะคะ การทำนายดวงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องทั้ง8วันเกิด มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยนะจ๊ะนะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่นะคะก็ทักไอดีไลน์มาก็แล้วกันค่ะแล้วก็ฝากติดตามนะคะ ทุกแพลตฟอร์มของคุณป้าหมอด้วยนะ ฝากในช่องของ Facebook นะคะ ชื่อเฟซเหมือนกับชื่อ YouTube เลยนะคะเศรษฐีโชคพยากรณ์ขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้หลายท่านน่าจะทำงานนะยังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆนะคะและก็ วางแผนอะไรลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้าค่ะพี่น้องจ๋ามีเงินเข้ามานะคะ ทั้งมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงิน มีเครดิตอยู่ ในการเงินนั้นเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะการเงินดีขึ้นนะคะทุกการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่ วางแผนที่จะหาเงินนะคะก็มีเงินอยู่จริงๆนะคะพี่น้องคะนะลงมือนะลุยๆเซนส์พิเศษแรงนะคะแล้วก็ความคิดของพี่น้องวันอาทิตย์ก็เป็นระบบระเบียบอยู่นะคะพี่น้องคะนะฉะนั้นใครที่กำลังเหนื่อยนะคะก็ขอบอกว่าให้สู้ต่อไปนะคะพี่น้องคะและพี่น้องวันอาทิตย์ก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่ชี้ออกมาดีทุกใบเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1046 1046ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะขึ้น6ถ้วยเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะทำทุกวันนี้ก็เพื่อบุตรหลานคนในครอบครัวทั้งสิ้นแล้วก็ในเรื่องของงานก็โดดเด่นนะคะมีโปรเจกต์งานนะคะมีงานที่จะทำนะคะสามารถควบคุมงานบริวารนะคะและกิจการได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็สิ่งที่ดีเยี่ยมเลยก็คือเรื่องของเงินใครที่เครียดเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้มีช่องทางการเงินมามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะมีโชคมีลาภมีเงินสดๆเข้ามือนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเลยแล้วก็อาจจะคิดจะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะอาจจะไปทำงานนะคะไป ประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งต่างจังหวัดต่างพื้นที่หรือไม่ก็มีแปลนต่างประเทศและเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังก็อันนี้ก็แนะนำพี่น้องวันจันทร์นะก็อาจที่จะในลักษณะว่าถ้าเราไปแล้วมันดีเนี่ยก็ให้ไปค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนั่นเองเนาะคนข้างหลังนะถ้าเราไปแล้วดีเขาก็จะอยู่ได้อย่างสบายนั่นเองนะอันนี้ ในกรณีที่วางแผนที่จะไปนะคะออกนอกพื้นที่ไปทำงานนั่นเอง เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำเลขที่บ้านค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข6 5 9 8 6 5 9 8 ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคาร พี่น้องวันอังคารบอกว่า รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องงานรอที่จะขยับขยายในส่วนของงานกิจการขยายได้เลยค่ะนะคะขึ้นไพ่ถ้วยดีมากมีคนสนับสนุนนะคะเราในทุกเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความคิดนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงให้การสนับสนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีอุดมสมบูรณ์ขึ้นโชคดีในเรื่องของอาหารการกิน อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะแล้วก็คิดการวางแผน โปรเจกต์ในหัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้พี่น้องวันอังคาร ลงมือทำเลยค่ะอย่าคิดมากหลายเรื่องเนาะคิดทีละอย่างทำทีละเรื่องได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9417 9417 ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันพุธกลางวันบอกว่าติดดาบติดกับอึดอัดกดดันตัวเองเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่ถ้าสมมติกดดันเรื่องของการเงินน่ะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะพี่น้องขามีเงินเข้านะ มีโชคมีลาภมานะและเรื่องเงินน่ะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะพี่น้องวันพุธกลางวันน่ะสามารถควบคุมเงินได้แล้วนะคะ ไม่อึดอัดแล้วนะคะแล้วเรื่องงานก็ดีเยี่ยมมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขยับขยายในเรื่องของกิจการนะคะแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็โอเคทุกอย่างประคับประคองทุกอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าเหลือแต่ว่าเรานะคะหาความทุกข์ใส่ตนเองมากกว่าเนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะปวดเนื้อปวดตัวนะกระดูกหรือไม่ก็สายตาดวงตาปวดหัวประมาณนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข84แล้วก็84ค่ะ84กับ84นะคะพี่น้องคะย้ำๆขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนบอกว่าเหมือนตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรือไม่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ การบุญการกุศลทำบุญให้ทานนะคะ เทวดาอำนวยพรสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะ อำนวยพรแน่นอนแต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะพี่น้องคะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังนะคะ นี่ว่าอย่างนั้นหุ้นส่วนไม่ค่อยโอเคเนาะระมัดระวังสุขภาพระวังในเรื่องของหัวใจนะคะในเรื่องของหัวใจความดันไขมันนี่ว่าอย่างนั้นเลยแต่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรพบทางออกทางสว่างนะคะโชคลาภมีนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะบุตรหลานคนในครอบครัวแต่ขึ้นย้ำๆเดทเกี่ยวกับสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะพี่น้องจ๋าเกี่ยวกับสุขภาพเป็นหลักเลยแล้วก็อาจจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับบริวารของพี่น้องวันพุธกลางคืนเองก็ได้ค่ะนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนคะดูแลทั้งตัวเองและดูแลทั้งบริวารให้ดีในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ทุกอย่างผ่านไปได้ดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับการบุญการกุศลของเราก่อนหน้านี้นะและเลขหน้าไพ่ให้เลข20319 20319ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่านะคะ สายเปย์อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะในวันพรุ่งนี้แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือหมายถึงว่าถ้ามีการทำงานทำกิจทำการในวันพรุ่งนี้เราต้องทำคนเดียวนะมีบริวารทิ้งภาระงานไว้กับเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ๋านี่เห็นไหมนะแต่ยังไงแล้วก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีระมัดระวังในเรื่องสุขภาพค่ะกระดูกทับเส้นกระดูกส่วนหลังทั้งหมดเลยนะระวังเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5510 5510ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์รอคอยรอจังหวะโอกาสเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ไม่พอใจไม่โอเคกับบริวารคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานประมาณนั้นนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนยกตัวอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของคู่เรื่องของคนรัก เขาบอกว่ายังไงแล้วเนี่ย ก็ยังคงเป็นคู่เราอยู่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเซ็งไม่ได้นะต้องยอมรับมันให้ได้แล้วก็บางท่านก็อาจจะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้ในแบบเบิ้ลๆได้ด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9142 9142ขอให้เฮงๆค่ะ สุดท้ายมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์บอกว่า แปะเหรียญการเงินดีค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะสามารถเก็บหอมรอมริบได้แล้วมีไพ่โชคดีขึ้นมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะหมุนกลับมามีโชคมีลาภโชคดีนะคะในเรื่องของการงานหน้าที่การงานหุ้นส่วนนะคะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะพี่น้องคะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์นะคะก็ถือว่าโอเคนะในวันพรุ่งนี้แต่ว่าในบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะไปทำบุญอย่างนี้ได้ด้วยนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ใครที่เครียดเรื่องเงินอยู่อย่าเครียดนะเงินมาแน่นอนในวันพรุ่งนี้โชคดีแน่นอนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข81026 81026ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงในวันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ